สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว นะครับตัวของน้ำมันเครื่อง ที่เป็นเบอร์ 5W30 สำหรับรถเบนซินในร้านนะครับว่า มีตัวไหนบ้างที่ทางร้านผมมี นะครับผมก็ เดี๋ยวผมขอไล่เรียงจากตัวแรกเลยแล้วกันนะครับ อันนี้คือแบรนด์โมตี้นะครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,800 บาทนะครับโมตี้เนี่ยจะเป็นกรุ๊ป3บวก4บวก5นะครับ ตัวนี้คือน้องเล็กสุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,800 บาท นะครับ SNCF ก็คือใส่ได้ทั้งเบนซินและดีเซลนะฮะ ถัดมาครับ ตัวนี้ก็คือรุ่นใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นตัว M110 นะครับ 5W30 ใส่ทั้งเบนซินและดีเซลนะครับ ตัวนี้เริ่มต้นขึ้นเป็น Racing Grade นะฮะ 3 4 5 เหมือนกัน แต่ว่า 4 กับ 5 จะเยอะหน่อย อยู่ที่ 2,500 บาท ถัดมานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว M ตอง1นะครับ ราคาอยู่ที่ 3,600 บาทนะครับ SMCF ก็คือใส่ทั้งเบนซินดีเซลนะครับ 3 ชุดเนี้ยเป็นขนาด 4 ลิตรทั้งคู่นะครับผม พวกนี้เป็น Racing Grade แล้วก็เหมาะสำหรับเครื่องยนต์ที่ปรับแต่งมานะครับทำลูกทำ modify ขึ้นมานะฮะถัดมาจะเป็น Molygen นะครับของ Liqui Moly ตัวนี้เป็นน้องใหม่ ตัวนี้น้ำจะเป็นสีเขียวนะครับ เวลาเกิดรั่วเนี้ยจะมองเห็น แล้วก็ตัวนี้เหมาะสำหรับรถที่มี DPF นะครับBMLL 04 C3 ก็คือใส่ได้ทั้งเบนซินและดีเซลนะฮะ ตัวนี้ก็เทพราคาอยู่ประมาณ 1,950 นะ ถัดมาครับตัวนี้คือตัว Top Tech ครับ 5W30 Long Life นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,500 บาท ใส่ทั้งเบนซินและดีเซลนะฮะ ตัวนี้ข้อดีคือจะเป็น C30 ใส่พวกรถ Porsche ได้C30 Porsche นะครับ ถัดมาครับ จะเป็นตัวยอดนิยม Top Tech นะครับ 4600 5W30 เป็น Dexos 2 ใส่ได้ทั้งเบนซินและดีเซลครับ C2 C3 API SN นะครับ BM Long Life 04 นะครับพวกโฟกก็ 505.01 นะ ใส่ได้ ลงมานะครับจะเป็นโมตุนครับ X Clean 530 นะครับ ตัวนี้ใส่ทั้งเบนซินดีเซล LL04 C30 คือใส่พวก Porsche Cayenne ได้นะครับ แล้วก็พวก Panamera ดีเซลนะฮะ โฟกก็เป็น 504 นะครับ ตัวนี้ก็คือเน้นของเรื่องความสะอาดนะครับ ราคาอยู่ที่ 4,300 บาทEconergy ครับ ตัวนี้คือพวกสายฟอร์ดนะครับ พวกรถอเมริกัน หรือพวกตระกูลLand Rover นะครับ ใส่ได้นะครับ ใส่ทั้งเบนซินและดีเซลนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,125 บาท เป็นขนาด 5 ลิตรนะครับ X Clean ก็ 5 ลิตรเหมือนกัน มาถึง 6100 ครับ เป็นรุ่นน้องเล็กนะครับ ตัวนี้ เป็นเทคโนซินก็จริงแต่ว่าเคลมว่าวิ่งได้ 10,000 กิโลนะครับ 5W30 มาในขนาด 4 ลิตรนะครับ 1,700 บาท ตัวนี้ตัวยอดนิยมนะครับ HTEC 100นะครับ 5W30 ครับ API SN นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 1,950 นะครับ แล้วก็มาตัวท็อปเทพของเขา 300V นะครับ 5W30 Power Racing ตัวนี้มาเป็นขนาด 2 ลิตรนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับรถปรับแต่งเยอะ แล้วก็ราคาตัวนี้ค่อนข้างสูงครับ ลิตรหนึ่ง หนึ่งแกลลอนเนี่ยจะมี 2 ลิตร ราคาที่ 2225 นะครับ 2,225 บาท มาถึงกราฟครับ ตัวนี้กราฟนะครับ จะอยู่ที่ 1,990 บาทนะครับ เป็นตัว 5W30 นะครับ ตัวนี้ใส่ได้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเบนซินธรรมดาหรือรถติดแก๊สนะครับ จะมีเขียนมาว่าเป็น CNG นะครับ ขนาด 4 ลิตรนะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งครับ เป็นกราฟตัวท็อปของเขานะครับ 2,400 บาท ก็คือมีกรุ๊ป4เยอะนะครับ ตัวนี้ใส่ได้ทั้งเบนซ์ BM นะครับ ใส่ได้หมดเลย รายละเอียดจากด้านหลังนะครับ Formula G นะครับ ตัวนี้เป็น API SL นะครับผม ถัดมาอีกตัวหนึ่งครับของกราฟครับ ก็คือเป็นตัวน้องเล็กของเขานะครับ 10W30 ตัวนี้เป็น semi syn นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,250 นะครับ เป็นขนาด 4 ลิตร ถัดมาเป็นของ Liqui Moly อีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้ใส่ได้ทั้งเบนซินและดีเซลนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะระบุไว้ตรงนี้นะครับ เบนซินดีเซล เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ มาเป็นชุด 7 ลิตรนะครับ ใส่ดีเซลก็ได้ ใส่เบนซินก็ดีนะครับสำหรับรถที่มีเครื่องใหญ่ๆ เป็น C3 กับ API SN นะครับ ก็ถือว่าใหม่มาก ราคา 2,850 บาทครับ Sunoco ครับ ตัวนี้ทำที่เบลเยียมนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,950 เป็นขนาด 5 ลิตรนะครับ เป็น API SMCF นะครับ C3 ด้วย ตัวนี้จัดว่าดีงามนะครับสำหรับ Sunoco นำเข้าเบลเยียมนะฮะ อ่ะ มาเป็นตัวน้องใหม่น้องเล็กของเขานะครับ ตัวนี้คือ Ultra Euro Fully นะครับ 5W30 จะมาไซส์ 3.78 ลิตร ราคา 1,600 บาทนะฮะ ENEOS ครับ จากฝากฝั่งญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ API SN นะครับ เป็น 5W30 นะครับ มีของแถมมาด้วย น่าจะเป็นกระเป๋านะครับ ราคาอยู่ที่ 1,800 บาทจ้ะ Mobil ครับ 5W30 ครับ Dexos 2 นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 1,900 บาทมาในขนาด 4 ลิตร ตัวเนี้ย 5W30 ตัวนี้นะครับ มันสามารถใส่ดีเซลได้ ใส่เบนซินได้นะครับ เพราะเขามีเขียนอยู่ เป็น API SN CF เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับของ Mobil ครับ ราคาอยู่ที่ 1,250 นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นของ Castrol ครับ 530 ตัวยอดนิยม 4 ลิตรแถม 1 ลิตรนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,300 บาท C3 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ขายดีในร้านอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น Dexos 2 ด้วยอ่ะถัดมานะครับจะเป็นปตทครับ 030 และ 530 นะครับ ตัวนี้ จะมาในขนาด 4 ลิตร พร้อมบัตรเติมน้ำมันนะครับ ตัวนี้จะแถมบัตรเติมน้ำมัน 500 ตัวนี้แถม 300 นะครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 1,550 ตัวนี้อยู่ที่ 1,300 บาทนะครับ ถัดมานะครับเป็น Valvoline น้องเล็กนะครับ Eco 5 นะครับ Pro DS ขนาด 4 ลิตรนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,100 บาท ตัวนี้นะครับของ ENI ใส่ได้ทั้งดีเซลและเบนซิน เพราะว่ามีระบุ SN อยู่นะครับผม ราคาอยู่ที่ 1,650 นะครับไอซินครับไอซินตัวนี้เป็นน้ำมันจากญี่ปุ่นนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,600 บาท มาขนาด 4 ลิตรครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายของวันนี้ครับ Valvoline ครับผมตัว 5W30 นะฮะ ตัวนี้จะเป็นเกรดสังเคราะห์แล้วก็มาเป็น4ลิตรแถมลิตรด้วยในราคาแค่ 1,600 บาท โอเค ในเซตตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมี2 episode ตรงนี้มันจะเป็น fully synthetic แล้วก็เมื่อกี้มีติดมาเป็นน้องเล็กเป็น semi อยู่ตัวหนึ่งเนาะ ก็เดี๋ยวโปรดติดตามใน episode 2นะครับ ก็จะเป็นพวกเบอร์ลงท้าย 30 ที่เป็นเกรดกึ่งสังเคราะห์หรือเกรดอื่นนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามผ่านทางแฟนเพจนะครับ น้ำมันเครื่องแท้ต้อง Fast2fly Facebook นะครับ ก็จะมีของบริษัทกับของส่วนตัวนะครับ ของผมทิติคงสวัสดิ์ศักดิ์แล้วก็ Line ID นะครับ @fast2fly นะครับ เว็บไซต์ fast2fly.com นะครับ วันนี้ก็ขอจากไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ